นี่คือคลิปสรุปข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์ไฟฟ้าประจำสัปดาห์ช่วงปลายเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ครับ โดยในสัปดาห์นี้มีข่าวความน่าสนใจในหลายประเด็น Toyota ยืนยันแล้วว่าเตรียมจะผลิตกระบะที่เป็นขุมพลังไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับจำหน่ายในประเทศไทยและส่งออกไม่เกินปลายปี สองพันยี่สิบห้า และประเทศจีนนั้นมีการเปิดตัว อี วี ใหม่ที่น่าสนใจ ซึ่งมาพร้อมกับเทคโนโลยีแบตเตอรี่ใหม่แบบกึ่ง Solid State สามารถเดินทางได้ไกลถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง สหรัฐอเมริกาขึ้นภาษีนำเข้า อี วี ที่ผลิตจากประเทศจีนมากกว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจะกระทบต่อประเทศไทยหรือไม่ รวมไปถึงข่าวสารและหัวข้อความน่าสนใจอื่นๆ ในคลิปนี้ผมจะมาเล่าและสรุปให้ฟังกันครับ สวัสดีครับ ผมเปอร์จาก Channel Car Raver ครับ ซึ่งในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเล่าและสรุปข่าวสารเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์ โดยเฉพาะเกี่ยวกับอุตสาหกรรมยานยนต์รถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งในคลิปนี้นะครับ เราก็จะมาสรุปข่าวสารในช่วงสัปดาห์ท้ายๆของเดือนพฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งมีหัวข้อข่าวที่น่าสนใจหลายหัวข้อครับ เริ่มจากข้อมูลของอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยครับ Toyota พี่ใหญ่ในตลาดรถยนต์ เตรียมจะเปิดตัวตลาดกระบะขนาดกลางที่เป็นขุมพลังไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งจากการให้ข้อมูลของโนริอากิ คามาชิตะ ซึ่งเป็นประธาน Toyota ประเทศไทย ได้เคยให้ข้อมูลในงานมอเตอร์โชว์ สองพันยี่สิบสี่ ว่าบริษัทนั้นจะมีการขึ้นลายการผลิตกระบะไฟฟ้าไฮลักซ์อย่างแน่นอนภายในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งต่อมารองประธานบริหารของ Toyota Motor Asia เนี่ยก็ได้ออกมายืนยันกับสำนักข่าวรอยเตอร์เช่นเดียวกันว่า ความตั้งใจของบริษัทก็คือการผลิตรถยนต์ Hilux บี อี วี ที่ประเทศไทย สำหรับเป้าหมายการทำตลาดในประเทศ รวมไปถึงส่งออกไปยังตลาดอื่นๆด้วย ส่วนสเปคของแบตเตอรี่และมอเตอร์ขับเคลื่อน รวมไปถึงระยะทางการวิ่งนั้นยังไม่มีการเปิดเผยออกมา ขณะที่ Isuzu นั้นก็มีแผนที่จะขึ้นลายการผลิตรถกระบะขุมพลังไฟฟ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ในรายการผลิตของโรงงานประเทศไทยเช่นเดียวกัน ด้านของ Isuzu นั้นมีการเผยข้อมูลบางส่วนของตัวรถออกมา พร้อมกับขุมพลังขับเคลื่อนที่เป็นแบบสี่ล้อ Full Time มีพละกำลังรวมสูงสุด หนึ่งร้อยสามสิบ กิโลวัตต์ หรือประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้า แรงบิดสูงสุดของรถอยู่ที่ สามร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตร มาพร้อมกับชุดแบตเตอรี่ความจุขนาด หกสิบหกจุดเก้า กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถเดินทางได้ไกลประมาณ สามร้อย กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง โดยช่วงแรกในการผลิตนั้นจะเป็นการส่งออกไปยังยุโรปก่อน ส่วนในตลาดประเทศไทยนั้น ทางค่ายจะมีการประเมินความต้องการของลูกค้าชาวไทยอีกครั้ง ต่อมาเป็นข่าวที่เป็นกระแสเมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ เมื่อมีผู้ใช้งาน TikTok รายหนึ่งออกมาเผยวิดีโอว่า Suzuki ซึ่งเป็นค่ายรถยนต์สัญชาติญี่ปุ่นกำลังจะยุติการทำตลาดรถยนต์ในประเทศไทยภายในปี สองพันยี่สิบสี่ นี้ หลังจากมีการเผยแพร่คลิปวิดีโอดังกล่าวออกไป ก็ทำให้เกิดกระแสการพูดคุยกันในวงกว้างอย่างรวดเร็ว ส่งผลให้ทางบริษัท Suzuki Motor ประเทศไทยจำกัด ต้องออกมาแถลงการโต้ข่าวด้วยตนเอง โดยทางบริษัทนั้นได้แจ้งว่าข่าวดังกล่าวนั้นไม่เป็นความจริง และขอยืนยันว่าบริษัทซูซูกิมอเตอร์ประเทศไทยจำกัด ยังคงมีความมุ่งมั่นที่จะดำเนินธุรกิจในประเทศไทย และมีแผนในระยะยาวที่จะแนะนำรถยนต์รุ่นใหม่ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด และในปีถัดๆไป ตามแผนงานธุรกิจที่มีการประกาศต่อผู้จำหน่ายรถยนต์ซูซูกิทั่วประเทศไปเมื่อช่วงต้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมา โดยเมื่อช่วงต้นเดือนมีนาคมที่ผ่านมา ซูซูกิได้จัดการประชุมดีลเลอร์ พร้อมแถลงนโยบายภายใต้แผนธุรกิจระยะยาว เจ็ด ปี รวมไปถึงแผนการเปิดตัวทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้า ซึ่งคาดว่าจะเริ่มขึ้นในปี สองพันยี่สิบห้า หรือในปีหน้า ส่วนด้านอุตสาหกรรมการผลิตรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทย ในงาน บี โอ ไอ Symposium สองพันยี่สิบสี่ กรมการส่งเสริมการลงทุนหรือ บี โอ ไอ ได้เปิดเผยว่า บี โอ ไอ ได้ดำเนินประสานงาน เจ็ด ค่ายรถยนต์ชั้นนำของประเทศจีน ได้แก่ บี วาย ดี เอ็ม จี Great Wall Motor Neta ฉางอัน จี เอ ซี Aion และ Omoda and Jaecoo เพื่อมาร่วมแสดงวิสัยทัศน์ การพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไฟฟ้า โดยแต่ละรายนั้นยืนยันว่าจะใช้ไทยเป็นฐานการผลิตหลักในอาเซียน และมองโอกาสที่จะใช้ชิ้นส่วนภายในประเทศนั้นสูงถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อให้ไทยเป็นฐานการผลิตหลักสำหรับทำตลาดในประเทศและส่งออกในอนาคต ซึ่งจะสร้างงานให้กับอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยด้วย ด้านฝั่งของประเทศจีนนั้นมีข่าวความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจครับ เพราะเมื่อช่วงกลางเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสี่ ที่ผ่านมา ไอ เอ็ม Motor ซึ่งเป็นค่ายรถยนต์ฝั่งของประเทศจีน ได้เปิดตัว ไอ เอ็ม แอล ซิกซ์ ที่มาพร้อมกับเทคโนโลยีแบตเตอรี่แบบใหม่ล่าสุด อย่างแบตเตอรี่แบบกึ่ง Solid State ที่สามารถผลิตได้เป็นจำนวนมากรุ่นแรก โดยชุดแบตเตอรี่ดังกล่าวนั้นพัฒนาโดยบริษัทชิงเต่า Energy Development Group ซึ่งเป็นบริษัทวิจัยและพัฒนาแบตเตอรี่ในประเทศจีน โดยคุณสมบัติของแบตเตอรี่นั้นจะสามารถให้ระยะเดินทางได้ไกลถึง หนึ่งพัน กิโลเมตรต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ซึ่งตัวรถนั้นจะพร้อมจัดส่งให้กับลูกค้าในประเทศจีนได้ตั้งแต่เดือนตุลาคมเป็นต้นไป ขณะที่ฝั่งของอเมริกานั้นดูเหมือนว่ากำลังจะสร้างความยากลำบากในการทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในตลาดสหรัฐอเมริกามากขึ้น เมื่อสหรัฐอเมริกาได้ขึ้นภาษีสินค้านำเข้าจากประเทศจีนจำนวนมาก รวมไปถึงรถยนต์ไฟฟ้า ชิปคอมพิวเตอร์ และผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์ ซึ่งภาษีของรถยนต์ไฟฟ้านั้นถูกเพิ่มขึ้น สี่ เท่า เป็น หนึ่งร้อยสองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นทำให้แทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะทำให้รถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนนั้นเข้าไปทำตลาดในสหรัฐอเมริกา อย่างไรก็ตามความนิยมของลูกค้าในสหรัฐนั้นไม่ได้มีแนวโน้มที่จะเลือกรถยนต์ไฟฟ้าจากประเทศจีนตั้งแต่ต้น การขึ้นภาษีดังกล่าวนั้นจึงไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนัก ยกเว้นการสร้างเกราะกำบังให้ค่ายยานยนต์ในประเทศนั้นรู้สึกปลอดภัย แต่อย่างไรก็ตามเมื่อไม่มีคู่แข่งด้านราคาก็อาจจะทำให้ค่ายยานยนต์ในประเทศยังคงยืนยันที่จะทำตลาดรถยนต์ไฮบริดและรถยนต์สันดาปต่อไป และนอกจากการขึ้นภาษีรถยนต์ อี วี แล้ว สินค้าอื่นๆหลายรายการก็มีการปรับขึ้นภาษีด้วยเช่นเดียวกัน ซึ่งอาจจะทำให้หลายค่ายยานยนต์ที่ต้องพึ่งพาชิ้นส่วนจากประเทศจีนนั้น จำเป็นจะต้องปรับขึ้นราคาจำหน่ายรถยนต์ของตนเอง ซึ่งนั่นจะส่งผลให้ลูกค้าต้องซื้อรถยนต์ในราคาที่แพงขึ้น ส่วนในประเทศไทยนั้น ซึ่งปัจจุบันกำลังกลายเป็นศูนย์กลางการผลิต อี วี แห่งใหม่ อาจจะได้อานิสงส์ด้านบวกสำหรับการผลิตในประเทศไทยเพื่อส่งออก แต่อย่างไรก็ตามในส่วนนี้เราต้องติดตามกันต่อไปครับ มาต่อกันที่อีกหนึ่งหัวข้อที่น่าสนใจครับ ดูเหมือนว่าอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยนั้นจะเนื้อหอมไม่หยุด เพราะว่าล่าสุดหงฉีซึ่งเป็นค่ายรถยนต์แบรนด์สุดหรูจากประเทศจีนนั้น เตรียมขยายตลาดมายังประเทศไทย พร้อมกับการแต่งตั้งตัวแทนจำหน่ายในประเทศไทยช่วงปลายปีนี้ สำหรับหงฉีนั้นถือได้ว่าเป็นรถยนต์ระดับพรีเมียม ที่มีฉายาว่าโรลส์รอยซ์ในประเทศจีน และยังถูกใช้เป็นรถประจำตำแหน่งของบรรดาประธานาธิบดีจีน ซึ่งการมาเยือนในประเทศไทยครั้งล่าสุดของนายสีจิ้นผิง ในการประชุม เอเปก สองพันยี่สิบสอง รถยนต์แบรนด์ดังกล่าวนั้นถูกส่งมาจากประเทศจีน เพื่อใช้เป็นยานพาหนะในการเดินทางตลอดทั้งภารกิจของประธานาธิบดีจีนด้วย ซึ่งการขยายตลาดมายังประเทศไทยของหงฉีนั้น ตอกย้ำถึงความเชื่อมั่น ความแข็งแกร่ง และโอกาสในการเติบโตด้านอุตสาหกรรมยานยนต์ของประเทศไทย และสุดท้ายตลาดรถยนต์ อี วี ในประเทศไทยนั้น ดูเหมือนว่ากำลังจะมีน้องใหม่ เนื่องจากว่าค่ายยานยนต์เพื่อนบ้านจากประเทศเวียดนามอย่างวินฟาสนั้น เตรียมจะเปิดตัวจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยอย่างเป็นทางการ ในช่วงเดือนมิถุนายนปี สองพันยี่สิบสี่ ที่กำลังจะถึงนี้สำหรับการทำตลาดรถยนต์ไฟฟ้าในประเทศไทยของเวียดนามนั้นจะมาพร้อมกับโมเดลธุรกิจที่แหวกแนว นั่นก็คือการเช่าซื้อรถแยกแบตเตอรี่ เพื่อให้สามารถจำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าในราคาที่ถูกกว่าได้ และเสนอทางเลือกในการใช้งานแบตเตอรี่เป็นการเช่าสำหรับลูกค้าแทน สำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นแรกที่จะเข้าทำตลาดในไทยนั้นจะเป็นรุ่น VinFast วี เอฟ อี สามสิบสี่ สำหรับรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นดังกล่าวนั้นยังคงเป็นโมเดลการขายรถยนต์พร้อมแบตเตอรี่ โดยมีราคาคาดการณ์นั้นอยู่ที่ราวไม่เกิน แปดแสน บาท สำหรับ VinFast วี เอฟ สามสิบสี่ นั้นจะเป็นรถ Compact เอส ยู วี มาพร้อมกับมอเตอร์เดียวขนาด หนึ่งร้อยสี่สิบแปด แรงม้า จ่ายพลังงานด้วยแบตเตอรี่ความจุ สี่สิบสอง กิโลวัตต์ชั่วโมง สามารถพารถไปได้ไกลสูงสุดประมาณ สามร้อยสิบแปด กิโลเมตร ต่อการชาร์จไฟเต็มหนึ่งครั้ง ตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี สำหรับโมเดลธุรกิจแยกขายเฉพาะตัวรถพร้อมกับแพ็กเกจเช่าแบตเตอรี่นั้น ให้ผลค่อนข้างที่น่าพอใจในประเทศเวียดนาม ทำให้บริษัทวินฟาสนั้นมียอดขายขึ้นเป็นอันดับหนึ่งได้ในไตรมาสแรกของปี สองพันยี่สิบสี่ ส่วนในตลาดเมืองไทยนั้นจะเป็นไปอย่างที่ทางค่ายคาดการไว้หรือไม่ เราก็ต้องมาติดตามกันต่อไปครับ และทั้งหมดก็เป็นข้อมูลสรุปข่าวสารการอัปเดตของอุตสาหกรรมยานยนต์ทั้งในประเทศและต่างประเทศที่เราได้นำมาฝากในวันนี้ และถ้าหากชื่นชอบข่าวสารสไตล์นี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพจข่าวเรเวอร์ในช่องทางต่างๆด้วยนะครับ และผมเปอร์จาก Car Raver แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ